ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก ผมจะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
ฮัลโหลรู้หรือยังว่าช่องผมมีช่องทาง donate แล้วนะ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ไปดูกันเลย
มาพี่ลีสอนผมด้วย
เออเดี๋ยวช่วยกันสอนช่วยกันติวเข้มเดี๋ยวมานะ
ขี้เกียจเล่นเอาดีแล้วพวกดา เอาบัตเตอร์ไฟเป็นไหลห้าตัวก็หาว่าโกงอีก
ลงไหนกันทูลิงไหม โอ้ยผิดทางห้องมันดี
โอ้โห ลงทีเป็นร้อย
ไอ้ดีตรงที่ลงจิตวิทยาศาสตร์ต่อนี่
โอ้ ไอ้เฟิร์ส
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงทีเป็นร้อย
อ๋อ อ๋อเนี่ยอ๋อ อ๋อ
ผมไปมีคนลงหน้า ลงนู้นแล้ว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 
ลงเต่าเลยเฮีย
ว้าลงทำไมเต่า
เฮ้ยมีคนลงแถวเตา
เรา เต่ามาจะมีปืนนี่ไงสองกระบอกไอ้เหี้ย โอ้เต่าหลามโอ้ของดีโอ้โห
เป็นไง
เนี่ยมี เอ็ม สี่ กระบอกด้วยบอกเลย
โอ้ เจอโมซินเก็บอ้าว ว้ายมอน ไอ้มอนอีกโม่ ปะโตจะเก็บโมซินแย่แย่โดน
ช่วยมันหน่อย ช่วยมันหน่อย
เฮ้ยมีคนมีคนคนคน
แย่ง
Finish ตอนนี้มี จี แปดแล้วที่ส่งอ่ะเดี๋ยวพี่นี่ว่า
ไหนอะ
โอ้ no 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 โดนโดนโดนเข้าไปหามาแล้ว
มาได้นะ
เออ ช่วยด้วยช่วยก่อนหมดแล้ว
มันตายแล้วใช่ปะ
ตายแล้วตายแล้ว
น่าจะตายแล้ว
โอเค
อะไรวะทำไมปืนเรายิงไม่รัวแบบเขาเลยวะ
ปืนอะไรอ่ะ
กอซ่า
หมดหมดตี้แล้วยิงมันหมดตี้แล้ว
ไม่รู้แต่ว่าตอนที่ยิงไปตอนแรกมันมีล้มตัวหนึ่ง
จิ้มจึกยาใหญ่จิ้มจึกได้มาก็ใช้เลย
หา
โอ้ใครเลือกเนี่ยวง
มันมีมอซี่ด้วยอ่ะ
<laughs>
ปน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 
เอาคน
อันนี้แม็กหมด
ไม่ไม่ต้องเอากระสุนได้เอาเอา เอา เอ็ม พี ห้าไปคนมี
เอาคิดมา
โอ้ยขโมยไม่
ขโมยคิด
แล้วใครเอา
ราคากระสุนส้มมา
ใครใครหยิบพริกกูไปเนี่ย
ฆ่าได้แล้วมันใช้ปืนคู
เฮ้ยหยิบโปรตีนไม่ทันไปดีกว่าเข้าวงเลยสามสิบเอ็ดวิ
ไปดีกว่าวิ่ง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 
ไม่มีใคร เอ็ม พี ห้าเลยเหรอแล้วมีกระสุนมันไม่
ผม
ไม่มีไม่ได้เก็บเลย
เอาเลยเหรอ
ก็ผมเก็บมาแล้วอ่ะ
ไปคิดกัน
อ๋อเก็บมาแล้วเหรอโอเค
อ่า
เอาเลยดับนะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ทิ้งไปแล้ว โอเค บอกไม่มี ไอ้นี่
ก็
ใจ เนาะ
ตอบได้
อุ้ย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 
เฮ้ย
แต่ไม่ยอม
เหี้ยตกใจสัตว์
ล้อมันลั่นอ่ะ
เมามันลั่น เอ้ย ด้านหลังมียิงไอ้เหี้ยรีบวิ่ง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 
เร็ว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 ไปไปไป
วิ่งก่อนเฮ้ยมึงหารถเข้าห้องก่อน
ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว ปืนพกก็ยิงอ่ะ
ยังจะยิงนะโม่
ฉันมีความรัก โอ้ยโดนยิงวะ
ไปพกเก็บเสียงไอ้เหี้ย
แค่นี้ก็
เอาดิ
เอา
อ้าวพ่อเลยอ่ะโคตรเหี้ยเลย
ไม่มีคำว่ารอเลยโอ้โห
โอ้โหยี่สิบเลือดฟรี
อ้าว
อ้าว อ้าว
กระโดดลงรถทำไม
อ้าวจับแล้ว
What the fuck
กด F นั่นประจำเลย หมดยาแล้วด้วย
โอ้โหโดน
จะปั้มอีกอ่ะ ตุ่ม ไปโกดังไปโกดังไปโกดัง
ผมจะไปบ้านข้างหน้าผมจะไปตามหาวันพีซอ้าวไม่ใช่คนละเรื่องละ
แสงแดด
มึงขอยาเขาไม่มียา มึงยังขออีก หรือว่ามึงพลาดแล้วพ่อ
ไม่มียาตะกะแอะเลย
อันตรายจริง โอ้
ไปเข้าบ้าน หาเอาในบ้านแหละ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครให้บอกเลยจริงอ่ะแม่งก็คิวคนละคิวเยอะ
ไม่ได้คิว
ไม่ได้คิวพอล้มไปแล้ว
พอล้มไปแล้ว
คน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 
โม่แล้วตามตูด เฮ้ยเข้าเข้าโกดังเข้าโกดังเชื่อพี่มีคนให้บวกอยู่
โอ้ยเนี่ยเข้าเพื่อนเหรอ
โกดังซ้ายมือเนี่ยมีคนบวกอยู่
ให้ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป ออกลงแล้ว
อ้าวอ้าว
เพื่อ ทำไม
เออจอดรถทำไมวะ
จัดเลยแล้วมาโม
ไม่เป็นไรโมเราจะลึกเราลึกถึงในในอนาคต
ไปดูที่สอบเพื่อนก่อนดิ
กำลังวิ่งไปพี่
ไปจริงเหรอ
เออวิ่งไปยิงมา
เจ็บนะ
ตกใจ
เรามีแต่ เอส เอ็ม จี ทุกกระบอกเลยครับตั้งแต่ตั้งแต่คิดยัน เอ็ม พี ห้า
ไม่ไรเฟิร์สเราอยู่ในวงแล้ว
จอดรถอยู่จอดรถอยู่จอดรถอยู่
มันเราอยู่ในวงแล้วเราอยู่ในวงแล้ว
โดดขึ้นโดดลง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 
มาสัตว์
นั่งนั่งนั่งอย่าวิ่งนั่งนั่ง
เห็นละ เห็นแล้วเห็นคนแล้วเห็นคนแล้ว
มันอยู่มันอยู่รอบบ้านอยู่รอบบ้าน
มามามาพี่ยังวิ่งได้อยู่ยังอยู่หลังเนินอยู่เลย
ยิงรถมันยิงรถมัน
ยิงรถมันยิงรถมัน เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาไว้ลมสักตัวไหม
เอาสักตัวไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ล้ม
สวย
ล้ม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  มึงคนวะ โอ้ยไม่ใช่คนนึงแค่มีพี่
เดี๋ยวครบ
หลบหลังนี้มาหลบหลังนี้มาหลบหลังนี้มาหลบหลังนี้เร็ว
หลบอยู่หลบอยู่ แม่งยิงลงไปหนึ่งละ อ้าวปิดประตูเฉย
ๆสวย
ไม่ได้แล้วมึงอ่ะ
เอาเอาเอาเฟิร์สเฟิร์สหลบตรงนี้มาหลบหลังนี้หลบหลังนี้มีคนยิงอยู่หน้าหินตรงเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ โหตรงนู้นมี
แม่งเลยปิดไม่ผ่าน
ตรงนู้นดาวหนึ่ง เฟิร์สเฟิร์สหลบดิหลบดิ หลบไปอยู่ขวาเออ
อยากจะวิ่งไปบ้านหน้าว่ะครบได้ปะ
ไม่ได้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 ซ้ายมือมีขวามือก็มี
โดนเจ็บดาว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 
สวย
เงี้ยเงี้ย
พี่พี่มันอยู่ตรงระเบียงเห็นปะ
อยู่วงลำเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดาวตาย
สวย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 
เฮ้ยมันมีมันมีเลมิตันนะขอได้ไหม
โหดจริงๆอย่างนี้ ไม่มีแม็กให้กูด้วยห้องตายเล่นกันเหี้ยอะไรเนี่ย
หลังหินเดี๋ยวพี่ยิงให้
โอเค
โอ๊ย
โอ้ยมีจียี่แปดไม่เป็นไรได้ละ
ทำยาวครับ
หลังหินตาย
ขอบคุณครับ
เก็บเก็บไว้ก่อนครับทำยาวครับ
เดี๋ยวอันนี้นะมีตรงนี้นะในฟิชเชอร์มีนะตัวตัวประมาณสองตัว
อ่าอ่าอ่า เมื่อกี้ผมว่ามีเลมิตันอยู่ตัวนะก็ไม่เป็นไรหรอก
มันมีอะไรบ้างวะ
อยู่อยู่ตรงไหนนะพี่พี่พี่ขอขอขอมาอีกที
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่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 
โอเคโอเคเห็นแล้ว
บ้านหลังเดิมเลยอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
วิ่งออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว
ได้แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ตัวหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาว ทำอยู่ทำอยู่
ตรงต้นไม้นะตรงต้นไม้ตรง
ตาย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 
ตรงตรงตรงต้นไม้ตรง
ต้นต้นไม้อะ สอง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 ตรงนี้ด้วย เยี่ยมไม่ดาวอะ
แม่งปาระเบิดมาพ่งไป
โดน
โดนหัวนัดหนึ่งไม่ตาย
ปากลับเดี๋ยวปากลับ
ตรงต้นไม้โดนหัวนัดหนึ่งจียี่แปดยิงไป
นี้ตรงนี้มี
โคตรแสบ
ล้มหนึ่งล้มล้ม
สวย พี่วิ่งออกแล้ว
อย่าลืมตรงต้นไม้เดี๋ยวผม cover ให้
แม็กไม่พอว่ะไม่อยากวิ่งไปบวก
สวยตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ขอได้ไหม
มีเลมิงตันผมขอ
ขอแม็กเขียวหน่อยยังไม่มีเลย
ตรงนู้นมีเลมิงตันน่าจะมี เฮ้ยเราอยู่ในวงพอดีเลยพี่
อือฮึ
มีแม็กเขียวไหมสมมันขอหน่อย
ตรงนี้ไม่มีแม็กเขียว
มีแม็กเขียว
ยากูไม่มีเลยเนี่ย
ยาเนี่ยเต็มเลยเนี่ยมันเก็บสิโอ้ไม่เขียวอ้าว
ว่า แล้วเลมิงตันไปไหนวะได้เห็นเลมิงตันเลมิงตันหาย
บนบ้านนี้ตาย
เนี่ย
ศพนี้หรือเปล่า
หนึ่งแล้ว ศพศพนั้นไม่มีอะไรนะเอ้ยยาใหญ่อะ
ไม่มี ขอแล้วกันยา
ยาผมมีอันเดียว
ยาเล็กมียี่สิบอันนะวะโอ้โหเท่ากันเลย
แบนเดดมียี่สิบ
โอ้ยคนลุกหมดเลยบนเดียว
ไปเก็บ
เราต้องหามันให้เจอก่อนมันจะเจอเราอะ
ไปเก็บหมวกแป๊บ
ต้องดูวงต่อไป
แต่ในโกดังอ่ะตะกี้ในโกดังอ่ะมียิงกันอยู่
บีบตรงไหน อืมมีแน่นอน วงบีบตรงไหนวะโอ้บีบในโกดัง
อืมแสดงว่าบีบตรงนี้
โอ้โหไปแล้ว
ไปเราประจำจุดก่อน
เรามาอยู่นี้ก่อน
คือจะขึ้นไปบนเขาไหมพี่
ไม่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 ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นเสียยากนะเฟิร์สมันต้องสไลด์อย่างเดียวแล้วมึงมีโอกาสล้มด้วย
ไม่ใช่หมายถึงบนเขาหมายถึงอ่ยู่ในสูงอ่ะ
ใช
อ๋อเนินเขาใช่ไหม
อยู่ที่สูงประมาณนั้นเออ
โอเคโอเคได้ได้ได้
จะยิงง่ายกว่า
ได้ได้ ประมาณนี้นะ
ก็บ้านนู้นจะมีคนไหมบ้านข้างหน้า
บ้านเล็กอ่ะ
ยังไงก็ที่หนึ่งบอกเลย
เออใจเย็นยังไงก็ที่หนึ่งเนี่ยไม่แน่นะ
ไม่แน่
ก็ต้องถ้าเพื่อนล่วงก็ต้องพยายามชุบไม่ได้อ่ะอย่าให้เพื่อนตาย ว่ากูทำไมรู้สึกเหมือนกูจะล่วงคนแรกเลยวะ
พูดเป็นลางอีกแล้ว
เดี๋ยวไปอยู่ขวาขวาให้ เดินขวาให้
พี่อยู่ในนี้แล้ว
ผมอยู่ตรงต้นไม้นี่แล้วกัน
ทำไมรู้สึกเหมือนกูจะเจอวะ ผมไม่ที่โล่งเลยกูกูตายแน่เลยเยี่ยอยู่หลังต้นไม้ไหมวะ
แป๊บนึงขออยู่เนินนี้นะ
ไม่อยู่ก็กลับดีกว่า เดี๋ยวไปอยู่บนบ้านนี้
มาทางรถไฟละมั้ง มา
มันเป็นลาง
อ๋อโคตรเหี้ยเลย
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมุกนี้อย่าจะเล่นครับ
กลับไปบ้านก่อนไม่มีใคร
อุ้ยพี่ผมโดนผมโดนข้างหลัง
ไม่ใช่เฮ้ยอ๋อไม่ใช่
ตรงต้นไม้นี้เลยพี่
ตอนไหน
ไม่ได้ละ
ต้นนี้อ่าแหละมีมีอีกตัวมีอีกตัว
ล้ม มีโตขึ้นมา
สี่ตัวเลยใช่ไหม ระวังซ้าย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 ระวัง
โอ้ โอ้ต้นนี้ต้นนี้ สวย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยังไม่รู้
เรียบร้อยเรียบร้อยยังไม่ลุย
เฮ้ยเหลือตัวเดียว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 
โอ้ยพี่คูณแปด
ตัวเดียวนี้น่าจะไม่ใช่ตี้มันใช่ไหม
ไม่ได้ตีมันตายแล้ว
ผมได้โมซินแล้ว
หมวกสามคือขอเลย
หมวกสองขอก่อนเลยมียาไหม
ว่าอยู่แถวล่างเขาอ่ะไม่น่าจะอยู่น่าจะอยู่ล่างเขาทางขวา
เออเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนไอ้เหี้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
วิ่งล่อตีนให้ไหมได้รู้ว่าจุดมันอยู่ไหน นี่ยอมตายเพื่อให้จุด
เนี่ยพี่ว่าตรงนี้ตรงนี้เฟิร์สวิ่งไปดูยัง
แต่วิ่งจากล่างเนินขึ้นวะ เฮ้ยหรือว่าหลังกำแพงวะ
ฟองอะ ไม่ไม่ไม่บ้านนี้เองดูยัง
ดูแล้วไม่มีคน
ไม่มีนะโอเค
ถ้าไม่หลังกำแพง
อ่าไปล่างเฟิร์สลานโล่งเลยหลังกำแพงแน่นอน
ไปแล้วบ๊ายบายได้โมซินกับคูณแปดแล้ว
เออหลังกำแพงตรงนั้นแหละไม่ก็หลังกองฟางอ่ะ เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียง
เออด้านด้านหลังด้านหลังพี่ด้านหลังพี่หลังพี่
อย่างงี้ก็ได้ที่หนึ่งเก็บเลย
ไม่รู้อ่ะ ผมผมยืนฮิวยาล่อเลยเนี่ย
รอด้วยอยากจะโชว์โหด
หาอยู่ อ๋อกูล้ม
จะได้แล้ว
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
บังอะไรอ่ะบังบังวะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นเลยหลบหลังต้นไม้หลังต้นไม้ขวาเออต้นไม้ขวาขวาขวาเออต้นไม้อย่างนั้น เล็งดี
เออ เล็งแล้ว
ไม่อย่าเล็งแบบกล้องดีอย่าใช้ scope เล็งดี
อ๋อ อ๋อคลิกค้างอะนะ
มีระเบิดไหมเฟิร์สปาระเบิด
ลงมาลงมา
เย
เออได้เลย
อื้ มอืมทำไมรู้ว่า
เองกดเล็งค้างไปเลยถ้าอยู่ใกล้ๆเองใช้กล้องอะไรเองต้องดูด้วย
คน ตาย
อ๋อ
Already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see?